กาทุกนี้ลอยนึงเอา
พูดยากครับ
โจ๊กเดลอยนึงเอ้ยโจ๊กแบ่งยี่สิบเลยเขียวน่ะ
สีเทาทาสีเทามา
อย่าวิ่งไกลน้องพี่นะ ถีบมานะ
เตรียมอะไร ตัวใหญ่แต่ว่า
สามสี่ สามสี่ อาลีกากาอาลีกากาเซบาเลเซสุบะกาเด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 กาลีกากาลีกากาเซบาเลเซสุบะกาเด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 เตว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  ฉันมีลูกนึกถึงคนแซวแซวแซวถ้าถึงน้ำไม่ไหลแล้วนึกถึงคนแซวแซวเรือไปถึงลิขิตแซวเรือไปถึงลิขิตขอเชิญท่านถิ่นลูกเพื่อนมาแซวแซวแซวถ้าถึงน้ำไม่ไหลแล้วนึกถึงคนแซวแซวแซวถ้าถึงน้ำไม่ไหลแล้วนึกถึงคนแซวแซวเรือไปถึงลิขิตแซวเรือไปถึงลิขิตขอเชิญท่านถิ่นลูกเพื่อนมาแซว ฮิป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 โป ตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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  ฮิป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 โป ตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 ฮิป ฮิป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 บ้านชายทองมีพจมานมีหลิงเล็กแล้วก็มีหลิงใหญ่แล้วก็มีชายกลางแล้วก็มีชายน้อยพี่พจมานค่ะพี่พจมานค่ะ โอ้ยหา ความรักความเมตตา ความศรัทธาความมั่นใจ ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใจเอื้ออาทร แบ่งปันรอยยิ้ม เราเราถึงยังเป็นคนเดียวกันค่ะ